พรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน บุญชนะช่วยบอก ขอพรให้ดังกับเขาสักที
ช่วยเสกโลโซ ให้แฟนเมตตาปราณี
คาถา บุญชนะช่วยที
หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิ วัดโพธาราม
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ครับ
คนไหนปรบมือให้ขอให้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านเลยครับผม
โอ้โห แล้วใครที่ไม่ปก
คืนนี้กลับบ้านไปขอให้ท่านหมดสมรรถภาพทางเพศครับ
ไอเร็วครับผมขอบคุณฮะ โอเคครับผม
เพลงอะไรก็ได้มันเอ้ยมันร้องยังไงวะ
ขอบคุณ60 บาทที่ให้ผมนะครับขอบคุณมากนะครับไม่เกี่ยวกับค่าตัวชาวคณะ
เออไอ้ป๋องมึงนี่เริ่มอม ครับครับคุณพี่
ครับ อะไรนะฮะ ยี่ห้ออะไรครับ ยี่ห้ออะไร
อ๋อเสื้อเหรอ
ไม่เล่าที่พี่กินยี่ห้ออะไร
เดี๋ยวไปยุ่งกับพี่เขา วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะฮะขอบคุณลูกค้านะครับที่บุญชนะที่ดินแบ่งขาย
ครับ
นะฮะ ก็มีความสุขเชื่อไหมฮะ
ครั้งแรกที่ผมเคยมา
เป็นยังไงครับคุณ
มึงเชื่อไหมทางเส้นที่ที่เข้ามาบ้านของพี่แกเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นดัมมี่กูบอกตรงๆไม่ได้เกิดหรอก
เป็นเพราะอะไรครับ
มืดชิบหายเลยตรงเนี้ย
อะไรนะ
มาไม่ถูกพี่ถ้าไม่มี GPS นี่เรียบร้อยเลยผมบอกให้
ไม่มีจีนี่จบเลย
ครับ
หนทางอยู่ที่ปาก
จริงหรือเปล่า
จริงๆเมื่อกี้ผมก็มาจากไอ้เนี่ยตลาดลงสีเนี่ย
ครับ
มันมาทางลัดไง
ตลาดอะไรนะพี่
ตลาดลงสีตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
อ่ะฮะ
เป็นไงครับ
โอ้โหเมื่อกี้เข้ามาโอ้โหถนนที่นี่สุภาพมาก
สุภาพยังไงพี่
เดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้ง
ไม่ทางมันโค้งไง
และสักพักกูขึ้นสะพานเสียงท้องรถขูดสะพานดัง จากนั้นยังไม่พอ
เออ
ลงมา พ้นสะพานมา
เป็นไง
เจอยายคนหนึ่งก็เลยถาม
ถามว่า
ยาย ยาย
เออ
ไอ้ทางเนี่ยไปทางไหน
เออแล้วยายเขาว่าไง
ยายไม่ตอบเว้ย
ว่าไง
สงสัยเห็นเราคนแปลกหน้า
เออ
กูก็ถามว่ายาย ไอ้ทางเนี่ยไปทางไหน
แล้วยายเขาว่าไง
ไม่ตอบไม่หือไม่อือสงสัยอายุจะเยอะหูจะตึง
เออทำ ไมกิ่งอย่างนั้นวะ
เออกูก็ตะโกนใส่หูยายเลยยาย ไอ้ทางเนี่ยมันไปไหน
แล้วยายว่าไง
ยายหันมาตอบไอ้ทางเนี่ยไปไหนได้แต่มึงจะไปไหน
เร็วไม่เหมือนผมมาเข้าปากทางที่ผมถามสองคนเลย
ตกลง ถามใครฮะ
บอกว่าไปเจอผู้หญิงสองคน
ถามผู้หญิงเลย
บอกน้องๆให้พี่ถามหน่อยบอกว่าบุญชนะนี่ไปทางไหน
อ๋อ
มันตอบสั้นๆผมนั่งงงมาตลอดทางเลยพี่
มันตอบว่า
ไม่รู้หนูเพิ่งมาอยู่ได้สอสาวา
คนนี้ป่ะ
ครับพี่
โอ้ เอาไมค์มาพูดเดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกว่าขอไมค์พูดหน่อย
อะไรนะฮะ เออ โอ้ยชิบหาย
มึงจะตอบมาบึก
คนไม่ใช่ป่า
เมื่อกี้คุณมาทางไหน
มาทางนี้
ผมตั้งจีมาเลยแต่จีแม่งมาไม่ถึง
แล้ว เป็นไง
จีมาไม่ถึงเสร็จปั๊บผมเอาไอ้เหี้ยหลงแล้วกู
เออ เออ
ทั้งนั้นที่เคยมานะ
สัญญาณขาด
เป็นไง
แต่ก็ยังจำไม่ได้
เออ
เพราะว่าทางเข้ามันมีหลายทาง
เอ้าหลายทางนี่ก็เข้าได้
ผมก็ไม่รู้จะทำไงเห็นคนก็เดินข้ามถนน
เออ
ผมก็ถามว่าพี่ที่ดินแบ่งขายที่คุณชนะอยู่ตรงไหน
เออ
พอเขาเห็นหน้ากูแค่นั้นแหละ
เขาว่าไง
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีเข้าบ้านเลย
แล้วมึงไปโผล่ทำไมอีกตอนมันมืด
ผมก็ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้
เอ้านึกว่าใคร
ที่สว่างเขาเป็นใครอ่ะ
สวัสดีพี่สีบาน ด่าเขาหมดเลย
อันนี้พลพันลำ
อะไรนะ
พลพันลำ
เดี๋ยวคุยกับเจ๊
คุยกับเมียเลยด้วย
ว่าไงเจ๊
แต่บอกมาคนเดียว
บอกไว้พูดตัวนี้ก็ได้ GPS
ข้องใจมากเลย
คือต้องให้โอกาสคนพอดี
ก็รู้ว่าให้โอกาสแต่ไอ้เนี่ยมันขอทานใช่ไหม
ให้เกียรติเขาบ้างสิคำพูดให้หามึง ถามนี่นักร้องทั้งหลายคนมาจากดินมาจากหญ้าทั้งนั้นแหละไม่มีใคร
ก็รู้ก็เข้าใจแต่
มีใครดังมาจากกำเนิดมั้ง
ก็รู้อยู่ไงแต่ไอ้เนี่ยมันเหมือนขอทาน มันไม่สมควรที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้มันสมควรน่าจะอยู่สะพานลอยเหลือ
ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าผมเป็นคนที่ให้โอกาสครับมันเดินมาหาผมมันบอกว่า มาจากจังหวัดขอนแก่นมันบอกว่าแม่ผมฝากมาหาให้มาหาผมบอกว่าให้ผมทำเพลงให้สักหนึ่งซิงเกิล ซึ่งอันดับแรกผมก็